กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการส่องหุ้นครับช่วงนี้เราจะไปคุยกับนักวิเคราะห์ครับวันนี้เราจะไปคุยกับคุณสมพงษ์ เบญจเทพานันท์นะครับ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ไอล่าจำกัดนะครับ คุณสมพงษ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
เป็นยังไงฮะคุณสมพงษ์ในทิศทางตลาดวันนี้เหมือนปรับฐานชั่วคราวนะเพราะว่า
ครับ
วอลุ่มมันหายไปด้วยนะแล้วลงมา6 จุด
ใช่ใช่
นะครับคุณสมพงษ์มองตลาดเป็นยังไงครับ
ถ้าปรับฐานนะครับก็เป็นลักษณะของ selective buy selective sell ไปนะครับ
ครับ
เป็นตัวตอนแรกก็ตกใจเรื่องทหารไทยนะครับว่า NPL ก็กลับคืนมาซึ่งตลาดไม่ได้คาดไว้ ไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้ตัวทหารไทยวันศุกร์นี้ลงค่อนข้างแรง
ฮะ
เราก็ดึงแบงก์ตัวอื่นไปด้วย นะครับแต่ดูไปดูมาแล้วน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า
ฮะ ครับ
นะครับไม่น่าจะเป็นเรื่องของ NPL ของทั้งระบบนะครับ
คือฐานไทยเนี่ยเขาประเมินว่าไอ้ NPL ที่มันเพิ่มขึ้นเป็นเพราะเรื่องของ NPL ของ SME อ่ะคุณสมพงษ์
ใช่
แล้วก็เพิ่มมารู้สึก 6% เยอะนะ แบงก์อื่นยังไม่กระทบเลยเหรอ
ก็ 2.4% ฮะ
2.4 เหรอ ไม่เพิ่มกว่าฐานเดิมเนี่ย
2.4
เทียบฐานปีไหน
เทียบกับปัจจุบันนี้ฮะ NPL ต่อสินเชื่อทั้งหมดเนี่ย 2.4 เพิ่มขึ้นประมาณ
ครับ
1,000 กว่าล้านนะครับทั้งหมดมัน 3,000 ล้านซึ่งก็ ไม่เยอะอ่ะไม่เยอะแต่ว่ามันประหลาดใจ
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งหลักไว้เพราะว่าฐานไทยเองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยราคาค่อนข้างแข็งแกร่งมาก
ครับ
เนื่องจากว่ามีการขาย NPL ออกไปแล้วนะครับในช่วง2ปีก่อน
ครับ ครับ
นะครับแล้วอยู่ๆมันกลับมาอย่างนี้มันก็เลยเอ๊ะ จะเกิดจากการ มาตรการสินเชื่อ ไม่เข้มงวดหรือยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็เลยดึงให้ระบบ กังวลว่าแบงก์ตัวอื่นจะมีด้วยหรือเปล่าแต่เท่าที่เช็คดูแล้วไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับ
คือวันนี้ฐานไทยก็ยังลงต่อนะแต่แบงก์ตัวอื่นดูเหมือนว่าบางตัวก็ทรงนะอย่างกรุงไทยบวกด้วยมั้ง
ยืน นะฮะ
ครับ
ก็ยืนกันอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะมีรายย่อยกังวลบ้างเล็กน้อยนะครับว่าเอ๊ะจะเหมือนทหารไทยไหมเพราะลงทีเดียวเกือบ
ครับ
10% เหมือนกันนะ2วัน นะครับ
ครับ
ก็ลงค่อนข้างแรงนะครับก็อันนี้ก็ทำให้เกิดการปรับฐานในตัวของ domestic play ไปนะครับแต่ว่าประเด็นหลักอย่างที่เราคุยกันนะว่ารอบนี้เนี่ยพระเอกขี่ม้าขาวจะเป็นตัวของกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรเคมนะครับแล้วมีพอยต์หนึ่งนะฮะคุณเอกคือเราคุยกันหลัง
ครับ ครับ
สงกรานต์แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือว่ามันจะ
ครับ อืม
ที่เราเคยคุยอาทิตย์ก่อนนะครับว่าเทศกาล XD มันก็จะหมดไป
ครับ
พอ XD ไม่มีแล้วเนี่ยมันจะหุ้นไทยก็จะไร้เสน่ห์ลงไปทันทีนะครับ
อ่า
คราวนี้ประเด็นก็คือว่า ก็ต้องดูนักลงทุนต่างชาติจะมีท่าทียังไง นะครับพอดีก็กลับมาซื้อหนักมาก ในสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้เทรด2วันก็ซื้อไปเยอะนะครับ 4-5 พันล้าน
คือวันพุธเนี่ยคุณสมพงษ์ที่ซื้อมา 3,900 ล้านโดยประมาณซื้อสุทธิเนี่ยมีหลายคนประเมินว่ามันเป็นออเดอร์ค้างจากการที่หยุดไป3วันหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อเปล่ามันเป็น cover short นะครับ
อ๋อไป cover short นะ
cover short เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามันเป็นการ cover short หลังจากที่เรายกเลิกกฎอัยการศึก ภาพมันชัดเจนนะครับว่าทำให้บรรดา
ครับ
long term fund เนี่ยสามารถกลับเข้ามาลงทุนในไทยได้แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายมาตลอดเขาลดพอร์ตมาตลอดเพราะฉะนั้นก็เลยปตท.วันเดียวบวก20กว่าบาทนี่มันก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
cover short ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่าการยกเลิกกฎอัยการศึกเนี่ยเป็นผลค่อนข้างบวกต่อตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกยังกังวลอยู่นะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์ลงมา
ครับ
2% วันนี้ก็อีก 2% นะ
อืม
นึกว่าเอ๊ะ emerging market นี่มันจะเละไหมกลายเป็นว่า
ครับ
ฟิลิปปินส์กับอินโดเขาปรับฐานหนักเลยนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเขาขึ้นทำ
อ่า
all time high ตลอดเลย
ใช่ใช่คือโอ้โหวิ่ง
ของเราไม่ได้ขึ้น นะครับมันก็เลยทำให้ไทยอินดี้นิดนึงนะครับเขาตอนเขาขึ้นกันเราไม่ขึ้นตอนเขาลงกันเรากำลังจะขึ้นประมาณนี้นะครับมันจะกลับด้านนิดนึงครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับถ้าฟังจากคุณสมพงษ์อย่างนี้ยังสบายใจได้หุ้นยังไปต่อได้
ครับเป็นตัวตัวนะครับต้องดูเป็นตัวตัว
ครับ
อย่างฐานไทยนี่ยังมองว่า อาจจะลงต่อได้อีกด้วย
ครับ แต่ภาพใหญ่ของตลาดหุ้นไทยยังไปได้ 1,600 เห็นไหม
น่าจะเห็น 1,600 1,620 ก็ปตท.สัก380 390ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
และรอบนี้ กับโตกันแรงมากนะครับไม่ว่าตัวท็อปก็มีสัญญาณซื้อชัดเจนตัวท็อปตัวปตท. GC มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ
ครับ
แล้วก็ ดูโอเคหมดเลยฮะกลุ่มนี้จะเป็นตัวที่ outperform ตลาด
ครับ
ครับ IRPC นี่ต้องพูดถึงถ้า new high เหนือ 4.80 บาทได้เมื่อไหร่เนี่ยคงจะวิ่งได้ค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง
ครับก็คือพูดง่ายๆพลังงานปิโตรเคมีเนี่ยยังไปต่อ
ใช่ใช่
นะครับถ้าถามคุณสมพงษ์เนี่ยแปลว่าช่วงเวลาปรับฐานอย่างนี้เนี่ยคนที่ไม่มีหุ้นก็น่าเข้าไปซื้อสิ
ควรจะเปลี่ยนตัวนะครับกลุ่มแบงก์กลุ่มอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นช่วงนี้ก็อยากให้ขายแบงก์เข้าตัวปิโตรเคมถ้ามันปรับตัวลงมาคือปิโตรเคมเนี่ยยังเป็นดาวรุ่งอยู่ดังนั้นถ้ามันย่อมันคือจังหวะซื้อ
ครับ
ครับ
ครับ ก็คือพูดง่ายๆคือพอย่อเสร็จพลังงานกับปิโตรซื้อได้
ใช่ครับใช่
ครับ การย่ออย่างนี้เนี่ยมันจะเสียเวลานานไหมครับแล้วมันจะขึ้นอีกเมื่อไหร่ครับ
คงไม่นานนะครับ เพราะว่าตอนขึ้นแข็งแรงมาก volume 4-5 หมื่นล้าน พอลงปุ๊บ drop ให้เห็นเลยนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าประเด็นก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ อย่าไปดูดัชนีเยอะ ดูหุ้นในพอร์ตเราดีกว่าว่า
ครับ
ถ้าตัวไหนมันไม่ outperform ก็ควรจะตัดใจแล้วเข้าตัวที่มัน outperform ดีกว่า แป๊บหนึ่งก็ได้คืนแล้วครับ
ครับสมมติตัวหุ้นตอนนี้คุณสมพงษ์เน้นตัวไหนเป็นพิเศษครับพลังงานปิโตรตัวไหนเป็นพิเศษครับ
ก็จะเน้นในตัวของ medium cap นะครับ
ครับ
medium cap ก็จะเน้นในตัว IRPC นะครับ แล้วก็คือตอนนี้เป็นบรรยากาศการเก็งกำไรผลประกอบการกันอยู่นะครับว่าตัวไหนไตรมาสหนึ่งจะดีตัวไตรมาสหนึ่งตัวไหนจะร่วงอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็มาดูกันว่าในตัวปิโตรเคมเนี่ย ผลประกอบการสุดยอดอยู่แล้วสำหรับไตรมาสหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่าการกลั่นค่า
ครับ
spread เนี่ย สูงมากนะครับ
ครับ
ก็เลยมองถ้า outperform เลยพลิก turnaround ก็จะเป็น IRPC ปตท GC
ครับ
นะครับ แล้วก็ มองข้ามอีกหมวดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเนี่ยมันคือความยากของตลาดหุ้นไทย ในกลุ่มมือถือเอง
ครับ
ซึ่งมีแค่3ค่ายก็ยังต่างกันนะครับ ก็มองว่าในตัว
อืม
DTAC เนี่ย ลุ้นว่าจะมีสัญญาณขายเกิดขึ้น ถ้ามันหลุด 80 นี่ลงอีกได้อีกเยอะเลยมันเป็นขาลงเต็มตัว
ครับ
ในขณะการกับการตัว
ครับ
True กับการไปขาขึ้น นะครับ
ครับ
ก็มองว่าตรงนี้ก็น่าสนใจแนวต้านใหญ่ของ True จะอยู่ประมาณสัก14.50 บาทประมาณนี้นะครับ นี่คือความหลากหลาย ในธุรกิจเดียวกันก็ยังมีตัวหนึ่งเป็นผู้ชนะตัวหนึ่งเป็นผู้เป็นขาลงไปลักษณะนั้นนะครับ
ครับฟังดูก็คือว่ามองตลาดดีแต่ยังต้องเลือกตัวแต่เน้นพลังงานกับปิโตรเคมี
ใช่ครับ
ครับกลุ่มอื่นๆยังหลีกเลี่ยงใช่ไหมฮะธนาคารสื่อสาร property อะไรอย่างเงี้ย
Property ก็มี AP นะครับที่ outperform มาก
ครับ
นะครับ outperform สุดๆ แล้วก็เริ่มมองในตัวของ ไอ้พวก infrastructure นะครับ construction รับเหมาก่อสร้างนะครับ เพราะว่าผลประกอบการไตรมาสหนึ่งน่าจะออกมาดีนะ เพราะว่าต้นทุนน้ำมันก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวรัฐบาลก็คงรีบดันตัวสาธารณูปโภค
ครับ
ออกให้เร็วนะครับ ออกให้เร็วไม่งั้น
อืม
ตัวนี้คือตัวสำคัญที่สุดที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับ
ครับ รับเหมาก่อสร้างเนี่ยเรื่องสาธารณูปโภคเนี่ยรับเหมาก่อสร้างราคานี้คุณสมพงษ์ประเมินยังไงครับ
ยังน่าซื้อนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาลงมาเยอะมาก
ครับ
ลงมาแรง เพราะฉะนั้น กลับไปก็น่าจะโอเค ไม่ว่าจะเป็น ITD นวรัตน์ CK อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับล่าสุดกสิกรไทยประกาศผลประกอบการมาแล้วครับคุณสมพงษ์
ครับครับ
กำไร 1.2 หมื่นล้านโตประมาณ 3.8%
โต 3.8 ใช่ไหมฮะ
ฮะ 3.8 จริงๆนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้จะโตไม่เยอะอยู่แล้วนะทั้งท่านฐานปีที่แล้วต่ำ
คือโตประมาณนี้ 3-5% ที่นักวิเคราะห์คาดการณ์แล้วก็แต่
ครับ
Q on Q มันลดลงนิดนึง
ครับ
นะครับก็ถึงบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของฐานไทยมากกว่า นะครับ
ไม่นี่กสิกรนะคุณสมพงษ์
ใช่ใช่ใช่กสิกรมันไม่ได้แย่เหมือน
อ๋อก็คือคุณสมพงษ์เราบอกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ NPL ทั้งระบบไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นเรื่องของกลยุทธ์ของแต่ละแบงก์มากกว่าที่ เจอปัญหานะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ในตัวของภาพรวมอย่างนี้เนี่ยกลยุทธ์การลงทุนนักลงทุนทำตัวยังไงครับ
ก็คือต้องบริหารพอร์ตนะครับตัวไหน outperform ตัวไหน underperform ก็ควรขายทิ้งแล้วก็มาเน้นในตัวที่เป็น outperform อยู่ตรงนี้นะครับครับแล้วก็ไม่ต้องดูดัชนีเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ยิ่งสับสนอยู่
ครับ
ครับ
ครับครับเอาละครับ
พอหุ้นขึ้นรอบนี้ไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะขึ้นไม่กี่ตัวเอง
ครับ อ๋อชัดเจนครับคุณสมพงษ์ครับเอาละครับ
ครับ ครับผมครับโอเคครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณสมพงษ์ครับ
ครับครับ
สมพงษ์เบญจเทพนันท์นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ไอล่าครับ